สวัสดีครับกุ๊กครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผมวันนี้กุ๊กมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับผมนั่นคือ New Fortuner สองจุดแปด TRD SPORTIVO Sigma โฟร์ ปี สองพันสิบหก สีขาวนะครับผม ของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมส่วนรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ครับผมเนี่ยกูจะพามาชมรายละเอียดภายนอกรอบๆตัวรถก่อนนะครับผมนี่ครับรุ่นนี้ก็จะเป็นสีขาวทูโทนนะครับขาวหลังคาดำนะครับผมเป็นตัว TRD SPORTIVO นะ นี่ครับเป็นตัวแต่งพิเศษจากโรงงานนะครับผม นี่ครับ สีขาวเงาเงาสวยๆเลยนะครับผมนี่ฮะมาแบบนี้เลย นะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม สวยงามเลยนะครับผม มาพร้อมแม็กอัลลอยขอบ ยี่สิบ นะครับลายเดิมโรงงานนะแบบนี้นะจะมีโลโก้คำว่า TRD สีแดงอยู่ตรงกลางนะครับผม เนี่ยลายนี้สวยมากๆนะแม็กลายนี้นี่ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับผม เหมาะ เหมาะมากเลยนะครับ สวยๆเลยนะ ยางดีดอกเต็มอ่ายางดีดอกเต็มปี สองพันยี่สิบ นะครับผม นะ มือจับครอบโครเมียมมาให้แล้วนะฮะ สีขาวสวยๆเลยนะขาวหลังคาดำ ตัวพิเศษครับ TRD ครับผม โฉมนี้เป็นโฉม New Fortuner แล้วนะครับเครื่องยนต์สอง สองจุดแปด นะครับผม Sigma โฟร์ นะครับผม TRD SPORTIVO แล้วก็คันนี้ก็มีกล้องถอยให้แล้วนะฮะรุ่นนี้นี่ซ่อนอยู่ใต้คิ้วโครเมียมแบบนี้นะ นี่ครับ สวยๆเลยมีไฟเบรกดวงที่สามที่สปอยเลอร์หลังนะครับผม เห็นแต่ไกลแน่นอนนะครับผมปลอดภัยนะแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ สวยมากๆนะรุ่นนี้นะ ลายล้อแม็กอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ากันหมดเลยกับตัวรถนะ นะครับ สีขาวสวยๆเลยนะไม่มีริ้วรอยเลยนะ เนี่ยครับผม ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมแบบนี้เลย สวยงามมากๆคันนี้สภาพเรียบร้อยดีนะครับผม โอเคภายนอกเท่านี้ก่อนนะ ครับผมเดี๋ยวพามาชมภายในกันต่อนะแต่ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับ แวะห้องเครื่องนิดนึงนี่ดูความสะอาดนะครับ นี่รถบ้านแท้ๆวิ่งน้อยมากนะครับผมเราซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะดูสิเห็นไหม ห้องเครื่องสะอาดสะอาดแห้งๆเลยนะครับเครื่องยังใสๆขาวๆอยู่เลยนี่ นี่ครับผม ใช้ถนอมมากๆนะครับผมนี่ ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนี่ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะ นี่ครับสะอาดมากๆนะครับผม อ่ามาดู body กันบ้างนี่ นะฮะตะเข็บเม็ดอาร์คโรงงานเดิมอยู่ครบหมดนะเนี่ยครับ อันนี้พระเอกของงานเลยไฮไลท์เลยนะนี่แผ่นเพจประจำรถนะครับผมปี สองพันสิบหก แท้นะ นี่ครับ หัวหมุดไม่เคยถอดเลยนะฮะไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับคันนี้นี่ แผ่นเพจเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับผม มาดูโครงสร้างบ้างนี่ฮะ ฝากระโปรงเอ่อน็อตฝากระโปรงนี่ สวยๆเนียนๆเลยนะฮะไม่มีร่องรอยการถอดการไขเลยนะครับผม นี่ฮะตะเข็บโรงงานเม็ดอาร์คนี่อยู่ครบหมดนะครับแผ่นกันความร้อนสติ๊กเกอร์มีอยู่ครบหมดนะครับผม สำหรับ TRD SPORTIVO คันนี้นะฮะ นี่ครับ นี่หัวน็อต สองฝั่งนี่ สวยๆเลยนะครับไม่มีการถอดการไขเลยนะ นี่ครับแก้มเดิมนะฮะโครงคานเดิมหมดนะครับผม โอเคไปดูภายในกันต่อ ภายในของคันนี้ก็จะเป็น two-tone นะฮะ ดำแดงนะครับผม เป็นเอกลักษณ์ของตัว TRD เขาอยู่แล้วนะครับผม จะเป็น ดำตัดแดงนะครับ สภาพเบาะหนังนี่ก็สวยๆเลยนะฮะ เนี่ยไม่มีขาดไม่มีถลอกเลยนะครับ นี่ สภาพดีมากๆนะนี่ครับ นี่ฮะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองฝั่งเลยนะครับผม ควบคุมเครื่องเสียงได้รับสายโทรเข้าโทรออกนะครับผมแบบนี้เลย นะ นี่ครับ ระบบล็อกความเร็ว Cruise Control มีมาครบนะครับผมสำหรับ เจ้า New Fortuner TRD SPORTIVO คันนี้นะฮะ นี่ครับสะดวกสบายด้วย ปุ่มกดนะครับผมเป็นสัญลักษณ์โลโก้ของเขาเลยเป็นปุ่มสีแดง แล้วก็พิมพ์อักษรคำว่า TRD ไว้ด้วยนะฮะ นะครับผม เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะนี่ครับ นี่ ระบบเครื่องเสียงก็ของ เจ บี แอล นะครับผม แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีนี่เบาะปรับไฟฟ้าหนึ่ง ด้านคนขับให้นะครับผม ปรับไฟฟ้าได้นะครับเลื่อนหน้าถอยเอ่อเดินหน้าถอยหลังพนักพิงนี่ใช้ระบบไฟฟ้าได้นะครับผม นี่ครับชุดเครื่องเสียงของ เจ บี แอล เสียงดีนะครับคุณภาพดีเลยนะอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูก่อน โอเคชึ่งเดียวติดนะครับผมระบบแอร์ก็เป็นดิจิตอลนะครับนี่ สะดวกสบายมากๆนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของตัวนี้ก็คือจะเป็น ขับสองขับสี่นะครับผมไว้ขึ้นเขาลงเขา ใช้ปรับตัวนั้นได้นะครับผม ระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับผมใช้งานง่ายมากๆมี power mode มี eco mode นะครับผม นี่แบบนี้เลยนะ แล้วก็ เขาถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยเห็นไหมครับ พวงมาลัยก็จะเป็นหนังกึ่งกึ่ง Kevlar นะครับผม นี่ฮะ เป็นหนังกึ่ง Kevlar นะนี่แล้วก็มีในส่วนของ Kevlar ตัวนี้ให้นะครับผม นี่เห็นไหม สวยงามมากๆนะรุ่นนี้เป็น ตัวที่ผลิตแล้วขายดีมากๆนะครับนี่ฮะ หน้าจอทัชสกรีนนะครับผม มีระบบนำทางนะ นี่มีระบบนำทางนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผม ครับ คอนโซลสวยๆเลยไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะฮะ ดำๆสนิทแบบนี้เลยนะครับผม นะเป็นหนัง นะตัดดำเดินด้ายแดงนะครับผมหล่อมากๆนะครับผมสำหรับสำหรับเจ้า TRD คันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเบาะแถวหลังกันบ้างนะฮะ อ่า แผงประตูก็สะอาดเรียบร้อยดีนะครับผมดำตัดแดงสวยๆเลยนะ แบบนี้เลยนะครับผม อ่า สำหรับเบาะแถวสองนี่ก็เนี่ย สะอาดสะอาดเลยไม่มีริ้วรอยไม่มีร่องรอยเลยนะ นี่ นะครับผมอ่ามาดูเบาะแถวสามกันบ้างนี่แถวสามยิ่งแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะฮะ โอ้โหใหม่มากๆนะครับใครหาอยู่นี่ บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะฮะ นี่ฮะ หลังคาก็สะอาดใสๆเลยนะฮะไม่มีริ้วรอยร่องรอยเลยนะ อันนี้เป็นแอร์ราวแล้วนะฮะแอร์อยู่ด้านบนแล้วนะเย็นชั่วเย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนะครับผม อ๋อแล้วเมื่อกี้ให้ลืมให้ดูเลขไมล์อ่าเลขไมล์กันหน่อย นี่ครับ คันนี้วิ่งมาแค่เพียงนะครับผมหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ถ้าเทียบตามจำนวนปีแล้วมาหารกับตัวเลขไมล์ที่วิ่งไปนี่ถือว่า วิ่งน้อยมากๆนะครับผมเนี่ย วิ่งน้อยมากๆนะ แล้วก็ฝาท้ายของคันนี้เนี่ยจะกดที่ตัวฝาท้ายก็ได้จะกดจากรีโมทก็ได้หรือจะกดจากปุ่มเปิดในรถก็ได้นะครับ สักครู่นะ นี่ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะ ใช้งานสะดวกสบายมากๆเลยนี่ครับ โอเคระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ นี่เบาะแถวที่สามนี่สามารถ พับให้ราบลงไปแล้วเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมหรือว่าจะพับแล้วก็ไปแขวนไว้ด้านข้างทั้งสองข้างได้เลยนะครับผม แบบนี้เลยนี่ครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ สวยงามมากเลยนะครับ อ่ามาดูโครงสร้างกันนิดนึงนี่ฮะเห็นไหมตะเข็บเม็ดอาร์คนี่เดิมๆโรงงานอยู่ครบถ้วนนะ เนี่ยครับ นี่ นี่ หัวน็อตฝากระโปรงหลังไม่เคยถอดเหมือนกันนะครับผม สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักๆแน่นอนครับผมการันตีเลยนะฮะ เนี่ยครับซอกเดิมหมดทุกซอกนะเนี่ยครับ นี่ตะเข็บเม็ดอาร์คโรงงานอยู่ครบนะครับผม นี่ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมแบบนี้ นี่แล้วก็ดูฝาสภาพของฝาท้ายเขาสวยๆเนียนๆเลย นี่ครับมีลำโพงด้านหลังหนึ่งตัว เสียงดีมากๆนะฮะนี่ครับ ด้านซ้ายกันบ้าง นะฮะ สภาพเบาะสวยๆเลยนะเนี่ยฮะ นี่เบาะแถวสองนะ สภาพหนังดีมากๆนะครับผมเจ้าของเก่าเขาใช้รักษามากๆเลยนะ นี่ครับแผงข้างนี่ สวยๆสะอาดๆเลยนะเนี่ยครับ นี่เบาะด้านข้างคนขับนะ เบาะหนังไม่มีขาดไม่มีถลอกเลยนะ เบาะดำแดงสวยงามจริงๆนี่ครับเดิมด้ายแดงนี่ โอเคครับผมภายในเท่านี้ก่อนนะ เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับ New Fortuner สองจุดแปด TRD SPORTIVO Sigma โฟร์ ปี สองพันสิบหก สีขาวคันนี้ที่คุณนำมาเสนอนะครับผม ราคาคันนี้เนี่ยตั้งไว้แค่เพียงนะครับผม เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมแต่สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่ดูมาทาง YouTube นะครับผมช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผมฟังดีๆนะครับผม ตั้งใจฟังกันดีๆนะครับผมรับส่วนลดเพิ่มไปเลยครับผม สองหมื่น บาทครับผมคันนี้เนี่ยก็จะเหลือราคาแค่เพียงนะครับผม เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อกุ๊กได้โดยตรงที่เบอร์นะครับผม ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับผมฟังอีกครั้งนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับผมหรือติดตามกุ๊กทาง YouTube นะครับผมช่องกุ๊กรถมือสองนะกุ๊กจะมีรถใหม่มาอัปเดตให้ดูกันทุกวันนะครับผม แล้วก็อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่อื่นนะ ถ้ายังไม่ได้มาดูรถที่เรานะครับผม ของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผม แล้วก็สามารถนัดดูรถพร้อมทดลองขับได้ทุกวันนะ ฝากช่องกุ๊กรถมือสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้กุ๊กขอลาไปก่อน สวัสดีครับ